สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคมอยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับสามารถหาซื้อมาอ่านเพิ่มเติมได้ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือชะตากรรมก้าวไกล เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สันติสุขตั้งคำถามก่อนเลย ว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกลเนี่ย จะมีชะตากรรมยังไง ประการที่หนึ่ง สิ่งที่นายพิธาประกาศในที่ประชุมรัฐสภา ที่ประกาศเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่การยืนยันว่าจะเดินหน้าแก้มาตรา 112 และนิรโทษกรรมให้คนทำผิดในมาตรา 112 โดยไม่ยอมลดเพดานตามที่สสกับสวท้วงติ่ง แต่ในการอภิปรายนี่ปิดท้าย นายพิธายังเปิดเผยแนวทางที่มุ่งจะกระทำต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าหากว่าได้เป็นนายกรัฐมนตรีเอาไว้ด้วยนะครับ พิธาบอกว่าอย่างนี้ครับ หากุศโลบายเพื่อพัฒนารักษาความสัมพันธ์อันดี ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จัดวางพระราชอำนาจและพระราชสถานะให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ นี่เป็นคำพูดของพิธานะครับนี่คือการประกาศจะจัดการกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลยทีเดียวนะครับ เพราะการจะจัดวางพระราชอำนาจก็ดีและพระราชสถานะก็ดีเนี่ยล้วนไม่ใช่เรื่องที่นักการเมืองจะต้องนำมาเป็นนโยบายในทางการเมือง แต่นี่คือการพุ่งเป้าจัดการสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของตนเองไม่ใช่แค่จะแก้ มาตรา 112 เท่านั้นนะครับ ส่วนที่ว่าจะมีการจัดวางอย่างไรเนี่ยนายพิธายังไม่ได้พูดชัดๆหรอกครับแต่ก็คงไม่ไกลไปจากแนวทางที่นายปิยบุตรนายธนาธรและคณะก้าวหน้าเคยนำเสนอเอาไว้หรือแนวทางที่ม็อบ3นิ้วเนี่ยเอาไปเป่าประกาศโจมตีสถาบันละกระมังครับ นี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ นายพิธาเนี่ยหมดโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยถ้าหากว่านำเสนอชื่อนายพิธาเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาเพื่อให้พิจารณาเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ปัญหามันจะตามมานะครับ 2.1 เป็นการนำเสนอชื่อเดิมเงื่อนไขแบบเดิมตามยติที่รัฐสภาเคยมีมติไปแล้วซึ่ง น่าจะกระทำไม่ได้ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา 2.2 ครับสมาชิกรัฐสภาเนี่ยประกอบไปด้วยสสกับสวนะครับ โดยเฉพาะสวเนี่ยควรจะรู้สึกเหมือนกับถูกข่มขืนซะมากกว่าเพราะว่ารัฐสภาเพิ่งจะพิจารณามตินี้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง แต่มีสสกลุ่มหนึ่งกลับเสนอชื่อเดิมเงื่อนไขเดิมเข้ามาอีกเท่ากับไม่เคารพในมติของที่ประชุมรัฐสภาซะเลย แถมยังปล่อยให้มีขบวนการนอกสภาไปกดดันไปข่มขู่ไปคุกคามไปไล่ล่าบุกไปที่บ้านของสวทั้งถ่อยทั้งเถื่อนเหมือนกุ้ยข้างถนนไม่มีความเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นอนาธิปไตยอย่างแท้จริง ข้อ 2.3 ครับ จากเจตนาที่จะกระทำต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของนายพิธาที่ประกาศเอาไว้ในการประชุมพิจารณาครั้งแรกเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าสสคนใดสวคนใดสนับสนุนเนี่ย ก็พึงพิจารณาตนเองด้วยกันแล้วกันนะครับว่ากำลังสนับสนุนบุคคลที่ประกาศว่าจะจัดการกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผยนะครับ ซึ่งการจะจัดวางพระราชอำนาจก็ดี การจะจัดวางพระราชสถานะก็ดีเนี่ยจะไปกระทบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอน และถ้าเดินตามแนวทางปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของคณะก้าวหน้า หรือม็อบ3นิ้ว ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยชี้ขาดไปแล้วว่าเป็นการล้มล้างการปกครองไม่ใช่การปฏิรูปตามอ้าง อย่าลืมนะครับ ข้อ 2.4 ครับ เชื่อแน่ๆว่ายากที่จะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวมากกว่า13เสียง แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยสว13เสียงเดิมที่เคยเห็นชอบนายพิธา จะให้ความเห็นชอบอีกหรือไม่ ถ้าเกิดมีการเสนอชื่อซ้ำซากเสี่ยงผิดกฎหมายโดยไม่เคารพมติที่ประชุมรัฐสภาแบบนี้ ข้อ 2.5 ครับ การเสนอชื่อซ้ำซากผิดข้อบังคับเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายด้วยนะครับโดยเจตนาเพื่อสนับสนุนการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เชื่อว่าจะมีสสกับสวลุกขึ้นมาประท้วง และถ้าหากว่ายังมีการดึงดันเสนอชื่อจนได้เนี่ยอาจจะมีการ walk out เพื่อไม่ให้ต้องร่วมรับผิดทางกฎหมายด้วยนะครับสุดท้าย เชื่อแน่ๆว่านายพิธาจะไม่มีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เป็นเพราะว่าใครขัดขวางแต่เป็นเพราะแนวคิดแนวทางของตัวเองนั่นแหละครับที่มันไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับทั้งหมดนี่คือประการที่2ประการที่3ครับนายกก็ไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านก็จะไม่ได้เป็นด้วยนะครับ คือคดีหุ้นสื่อ ITV เนี่ย กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องพร้อมกับสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยการจะไปดึงดันเสนอชื่อนายพิธาเข้าไปอีกมันก็จะยิ่งมีปัญหาหนักเข้าไปอีกนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บประธานวันนอร์จะรับผิดชอบอะไร พร้อมที่จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมเสนอชื่อของนายพิธา หรือไม่ คดีนี้ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่านายพิธาสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสสเนี่ยนะครับนายพิธาจะชวดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที แถมยังจะชวดตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอีกต่างหากเพราะไม่ได้เป็นสสนะครับอย่าลืม นี่เป็นประการที่3ครับ ประการที่4ครับ คดี151คือรู้ว่ามีลักษณะต้องห้ามแต่ยังจะไปสมัครสสอีกคดีนี้ เสี่ยงติดคุกนะครับ กรณีของนายพิธาเนี่ยจะไม่เหมือนกับกรณีของนายธนาธรที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับเพราะว่ากรณีนายพิธาไม่เคยโอนหุ้น ITV ออกจากชื่อของตัวเองเลย จนกระทั่งมาโอนให้กับน้องชายภายหลัง ส่วนนายธนาธรเนี่ยต่อสู้ว่าเขาโอนก่อนสมัครแล้วในคดีอาญาอัยการก็ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับผู้ถูกกล่าวหาธนาธรก็เลยรอดไป อย่างไรก็ตามเนี่ยนายพิธาจนถึงขณะนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีต่อไปนะครับนี่คือประการที่4ประการที่5ครับ พรรคก้าวไกลมีโอกาสจะถูกยุบพรรคนะครับ คืออย่างนี้ คดีนโยบายหาเสียง ที่บอกว่าจะไปแก้ไข บอกว่าจะไปยกเลิกมาตรา112คำถามคือขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ คำถามคือเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่และเข้าข่ายยุบพรรคหรือไม่นี่คือคำถาม ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้นายพิธากับพรรคก้าวไกลไปชี้แจงภายในเวลา15วันอย่าลืมนะครับ ว่าสมัยที่แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยเคยนำเสนอร่างแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112มาแล้วนะครับ ยกเลิกมาตรา112เดิมแล้วก็เอามาเขียนใหม่อยู่นอกหมวดความมั่นคงเนื้อหาเนี่ยลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ลดโทษให้กับผู้ที่กระทำผิดเพิ่มข้อยกเว้นไม่ต้องรับโทษบางประการและยังจำกัดเฉพาะให้สำนักพระราชวังเท่านั้น เป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ ตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าประธานสภาในชวนหลีกภัยรองประธานสภานายสุชาติตันเจริญเคยชี้เอาไว้แล้วนะครับว่าเนื้อหามันจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 6เลยไม่สามารถที่จะบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรได้ สำนักการประชุมก็ให้ความเห็นทางกฎหมายนะครับสรุปว่าร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ย มีบทยกเว้นความผิดกับบทยกเว้นโทษกรณีถ้าเป็นการติชม แสดงความคิดเห็นหรือแสดงข้อความใดโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อทำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะถ้าผู้ถูกกล่าวหาพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ แต่ห้ามมิให้พิสูจน์ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ส่วนพระองค์และการพิสูจน์ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน บทบัญญัติ ยกเว้นความผิดกับการยกเว้นโทษนี้เนี่ย น่าจะขัดกับมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญ โดยอ้างอิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 28 กับ 29/2555 และคำวินิจฉัย 3/2563 เข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านายพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยเอาตรงเนี้ยไปหาเสียงเป็นนโยบายเลือกตั้งพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศบนเวทีหาเสียงจุดยืนคือยกเลิกมาตรา 112 แต่จะขอแก้ไขก่อนหากแก้ไม่สำเร็จก็จะยกเลิกและถ้ามีกลุ่มใดเสนอยกเลิกเข้ามาก็จะสนับสนุนทันที แนวทางแก้ไขมาตรา 112 ของก้าวไกลเนี่ย คือการลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมานะครับย้ายหมวดลดบทลงโทษยอมความได้เพิ่มเหตุยกเว้นความผิดและให้สำนักพระราชวังฟ้องแทน ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับว่าการกระทำของนายพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ย หากเอาไปเทียบเคียงกับบรรทัดฐานตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 28 กับ 29/2555 ซึ่งยืนยันถึงความสำคัญในการดำรงอยู่ของมาตรา 112 สำหรับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บางช่วงบางตอนในคำพิพากษาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ เป็นจุดเริ่มต้น ของการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง เข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 2 อย่างชัดแจ้งแล้ว กรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้ถูกร้องกระทำการตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 2 จึงมีคำสั่งให้ยุบพรรค คุณผู้ฟังที่รักครับ พรรคก้าวไกลและนายพิธาเนี่ยไปหาเสียงบอกว่าจะยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทางข้างต้นเนี่ยเข้าข่ายนะครับ เข้าข่ายคำว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลายเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเข้าลักษณะการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เข้าข่ายแล้วหรือไม่ครับ วิญญูชนลองพิจารณากันแล้วกันถ้าเกิดว่าเข้าข่ายมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะต้องถูกยุบพรรคตามมาในที่สุดนั่นแหละครับ